ก็คือรู้สึกว่าเราอ่ะได้สร้างความสุขแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนบนท้องถนน แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่รอบๆข้าง ทุกคนก็จะมองชี้ๆอุ้ยรถน่ารักจังเลยรถน่ารักจังเลย แล้วบางคนก็แบบยิ้มให้เรา คนแปลกหน้าที่ไม่ได้รู้จักเรามาก่อน ก็ยิ้มทักทายแล้วก็หัวเราะแล้วก็มีความสุขเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เราไม่ได้เบียดเบียนโลก แต่ว่าเราได้มอบความสุขแล้วก็มอบรอยยิ้มให้กับทุกๆคนที่เราขับรถผ่านไปโดยรอบด้วยอ่ะมันก็รู้สึกเออดีจังเลย แล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนทำงานหลายอย่างเป็นหมอฟันด้วยเนาะทำพิธีกรด้วย แล้วก็บางทีก็มี เอ็ม ซี ไปรับอีเวนต์ต่างๆ อีกทำให้วันวันหนึ่งเนี่ยต้องเดินทางหลายที่ บางครั้งก็ไม่ใช่ที่เดิมต้องไปที่ใหม่ๆ ไปทุกๆที่ ซึ่งปัญหาในเรื่องของการ ไปที่ไกลๆ หรือว่าการชาร์จแบตในแต่ละครั้งเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราฝึกสติก็ได้ทุกครั้งที่เราจะไปไหนเราจะคำนวณก่อนว่าเอ๊ะเราจะไปเท่านี้แบตเราประมาณเท่านี้พอไหมยังไงแล้วก็เราจะคอยเช็คแบตเราตลอดเวลาว่าจะเหลืออยู่เท่าไหร่และจะเดินทางอีกได้เท่าไหร่ ตั้งแต่ใช้รถคันนี้มาก็เลยไม่เคยมีปัญหาว่ามีการแบตหมดกลางอากาศหรือว่าอะไรเลย เพราะว่าในแต่ละวันเราได้ถูกคำนวณแล้วว่าจะไปแล้วเพียงพอ แต่มันก็เยอะมากนะ ร้อยหกสิบกว่ากิโลวันหนึ่งไปไม่ถึงหรอก ข้อดีของรถไฟฟ้า Fomm ก็คือมันเป็นเสียบปลั๊กกับปลั๊กไฟบ้านธรรมดา เพราะฉะนั้นที่ใดมีปลั๊กที่นั่นก็ชาร์จได้ หรือบางครั้งไป นอกสถานที่ไปคลินิกบางที่หรือว่าไปร้านบางที่ ก็ถ้าเขามีที่ชาร์จข้างหน้าก็ขอเสียบได้ไม่ยากเลย ก็คงเป็นความน่ารัก <laughs> เพราะว่ามันเป็นรถเล็ก ส่วนใหญ่พอลงรูปปุ๊บว่าแบบเอ้ยเราซื้อรถคันนี้นะทุกคนจะบอกว่าโห รถคันนี้มันจุ้มจิ้มมากเลยอะมันแบบมันเหมือนจุ้มจิ้มมากคือ คือเราเป็นคนที่ เหมือนชอบอะไรที่น่ารักน่ารักรถคันก่อนหน้านี้ก็เป็นรถเล็กๆแล้วยังไม่พอยังไปติดลายจุดอะไรเงี้ยคือแบบเราจะเป็นเราจะเป็นคนชอบอะไรที่มันน่ารักน่ารักก็รู้สึกว่ารถคันนี้มีความน่ารักน่ารัก